โอ้โหเฮ้ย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 อย่าบอกว่าเป็นแม่นางข้าหลวงอ่ะ
ค่ะมาสมัครใหม่ค่ะ น่ารักไหมคะ
โอ้โหคนน่ารักเลย
น่ารักเหรอนี่
เอ้ยนี่ อะไร
ไม่แพงหรอกค่ะ
ยังไม่ได้ถามอะไรมึงเลยเนี่ยเท่าไหร่
เฮ้ย หนูเสนอ
เอาเท่าไหร่
แค่นี้
โอ้ยไม่แพงเหรอนะ
นี่แค่นี้เอง
โอ้โหตั้ง500
50
แห
ค้างคาวด้วย
มเอาเพื่อนมีเพื่อนไหม
ฮะ
มีเพื่อนไหม
มีค่ะ
เอาเพื่อนมาดีกว่าเพื่อนจับจ้าบกว่านี้มีไหม
มี
เออเอาเพื่อนมา เอาเพื่อนมา โอ้ยนางข้าหลวงนี่แจ่มๆทั้งนะ
มาครับ
ไปรับแขก
ไปไหนคะ
โต๊ะสี่ ยายบัวมาอย่างเงี้ย เดี๋ยวดี
เพื่อน โอ้โห นี่เพื่อนนะเนี่ย
เพื่อน
โอ้ยดูข้างหลังยังสวยเลย เออน้องหันหน้ามังหน้าหน่อย เฮ้ยหันมังหน้าหน่อย หันมังหน้าหน่อย โอ้ยชิบหาย มึงคนปะเนี่ย
หันหลังไม่ค่อยสวยเหรอคะ
คนดิ เออ ไม่ใช่โอ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะ
ขอโทษที ทำอะไรมึงน่ะ กูคันน่ะ คันมึงเข้าข้างในสิฮะใครข้างใน เฮ้ย ให้มึงเข้าไปเข้าข้างหลัง
รอ
ถ้าพูดหมดไม่หมดเปลือกซะได้กู พ่อ
เออ